สวัสดีค่ะ วันนี้น้องวาวากับชูคุณจะพามาที่ซาฟารีเวิลด์ค่ะ ตามมาดูกันเลยค่ะ
แป้งกระเป๋าสะพายตรวจเช็คก่อนเข้านะคะ เออไม่ต้องจับเลย พอแล้ว ขออนุญาตฝากไว้ก่อนนะคะเดี๋ยวมีบัตรให้นะคะ
อะไรเอ่ย
อาหารและเครื่องดื่มขนม
ใช่
สแกนไทยชนะนิดนึงนะคะ หนึ่งท่านก็ได้ค่ะครอบครัวละหนึ่งท่าน
ขออนุญาตคุณลูกค้าสแกน คิว อาร์ code ด้านหน้านี้สักครู่หนึ่งนะคะ
อันนี้เป็นทางเข้านะครับ อันนี้คือ River Safari นะครับ ก็จะมาล่องเรือกันนะครับวันนี้ วันนี้ก็มีน้องโชกุน น้องวาวา
มานั่งเรือกัน
พากันไปนั่งเรือ อันนี้ก็คือเวลาเปิดทำการนะครับ
มาให้มาเข้าไปก่อน
เอา
แม่
หนูเข้าไปนั่งก่อนน้องลูกให้น้องนั่งตรงกลาง อ่ะเข้าเลย
ก็โดนน้ำอีกหรอกก็ตอนนั้นหนูโดนน้ำเหมือน
เชิญเลยครับ
ครับผม
จับได้แล้ว จับได้แล้ว ไปแล้ว
เราเข้ามานั่งเรือแล้วนะครับ โอ้
เออ
ที่คนนี้อะไร
ตอนนี้วาวากับทุกคนก็มานั่งเรือรอบสองแล้วนะครับ
อ้าวมาใส่
อะไรมันไม่ไปหนูกลัว
อ่าเดี๋ยวก็ไปเดี๋ยวก็ไป เรือติดครับเรือติดเรือไม่ไปเลย อ้าวเรือไปแล้ว
เรือติดอ่ะ
นี่ไงมีคนมานั่งด้วย คนมานั่งด้วยข้างหลัง
เหมือนน้ำเขาเยอะกว่าเดิมป่ะในชกุลดูอะไรทางโน้นดูสิ โอ้ตรงโน้นมีอะไรเนี่ยดูสิ
กำลังมา ดูจะคนดิ
ฮะอะไรอะครับ อันนี้คืออะไร
เหมือน
คืออะไรนะเนี่ย
ตัวอะไรครับอะไรครับ
อ่าน่าจะเป็นชนเผ่าสักอย่างเลยนะครับเนี่ย
ยังไงโดนนะหนีโดนนะ
โอ้
โอ้กระโดด
โอ้โหสิงโตกำลังจะ จัดการเหยื่อแล้ว เสือแล้วมั้งเสือดำ
อันนี้เดี๋ยวเสียงดังนะลูกอุดหูไว้อุดหูไว้
โอ้ยนี่คืออะไรครับเนี่ย อันนี้น่าจะเป็นเรือนะครับเนี่ย
หูไว้หูไว้
เป็นเรือพ่นไฟโบราณนะครับเนี่ยมีพ่นน้ำด้วย มีกังหันน้ำคอยหมุนอยู่ตลอดเลย
มีกระดูกด้วยนะเห็นไหม
เอามีกระดูก กระดูกคนด้วย อืม
อันนี้ อันนี้เลย
อ่า
คืออะไรครับ นี่ตัวอะไรลูก คนดูข้างบน ตัวอะไร ตัวอะไร
โอ้ใช่จะเป็นตัวลิงป่ะครับเนี่ย
ลิงเหรอทะเล
โอ้ผ่านมาแล้วครับเป็นลิง โอ้เป็นลิงครับเป็นลิง อ้าว
อ้าว
โอ้ยหมวกหล่นแล้ว เอาหมวกเก็บน้ำ อ้าวดูงูดูงูดูงู
ดูข้างบนลูกงูน่ะ
งู
นั่นไง ตัวนั้นอยู่ตรงนี้
โอ้ยงูจริงๆเลยนะครับเนี่ยงูจริงๆเลย โอ้เนี่ยเขามาตั้งแคมป์อยู่ตรงนี้ด้วยครับเนี่ยตั้งแคมป์ มีตั้งแคมป์พักอาศัยอยู่ในป่าครับ โอ้โห มีเสียงจิ้งหรีดเลไลร้องเต็มไปหมดเลย
ช้างลูกช้าง
อ้าวมีช้างอยู่หนึ่งตัว
<laughs> จะพูดเป็นหู
ช้างร้องดังมาก
อะไรนั่นไง
อ๋อช้างพ่นน้ำ
เออช้างจะพ่นน้ำใส่
ช้างพ่นน้ำช้างพ่นน้ำ อ่าอยู่พ่นน้ำแล้ว อ่าเราก็นั่งเรือต่อไปครับนั่งเรือต่อไป สถานีต่อไปเป็นอะไรเอ่ย
ซากนกเปล่าเหรอจ๊ะ
ฮะ
ซากนกป่ะ
ไหนไม่เห็นมีเลย
แน่
โอ้เดี๋ยวข้างในโน้นเลยฉันมองเห็นแล้วเนี่ย โอ้
นี่ซากนก
เหลียดร้องดังผิดปกติไปหรือเปล่าน่ะ อ้าวนั่นเป็นชนเผ่าอะไรเอ่ย เป็นหมู่บ้านชนเผ่าอีกแล้ว โอ้ยเขายกมือทักทายด้วย เจ๊เจ๊เห็นหรือยังชนเผ่าอะไร
อืมเป็นข่าวคุณคุณ
เป็นเผ่ากินคนเหรอ ไม่น่าจะใช่นะ เนี่ยเขาจับสัตว์น่าจะเป็นกวางหรือเปล่าเนี่ยมากำลังย่างกินเลยเนี่ย โอ้มีคนถือมีดใส่เราด้วยเนี่ย อ๋อ
อนาคอนด้าเห็นไหมลูกข้างบน
อ๋อมีงูอยู่ข้างบนโอ้โห งูตัวใหญ่มาก งูตัวใหญ่จริงๆโอ้โห ลิ้นกระดกด้วย เรืออะไรอีกนะ วันนี้วาวากับจุกุลพามาล่องเรือนะครับเนี่ย
ตรงนี้เป็นถ้ำอะไรนะทุกคน
จุกุลก็มืออุดหูใหญ่เลยนะครับเนี่ย เสียงค่อนข้างดัง
หมูป่าหรือเปล่าตรงนี้หมูป่าหรือเปล่าลูก
ในบางเสียง
<laughs> ปิดตาด้วย <laughs> ปิดตาด้วย ทุกคนปิดตาด้วยอ่ะ
อ้าว
หมูป่าออกมา
โอ๊ย โอ้ยมีหมูออกมานี่เอง หมูป่าออกมาด้วย
เต็มไปหมดเลย
หือ
นี่มีแตงโมลูกใหญ่ๆ
โอ้มีแรดด้วย แรดทำอะไรครับเนี่ย แรดทำอะไร เอ๊ะ เหมือนว่าแรดกำลังจะ ดึงเต็นท์ ของคนมาพักแรมในป่าอยู่นะครับเนี่ย โอ้โห ส่วนตรงนี้ก็เป็น หมู่บ้านชนเผ่าอีกแล้ว โอ้ย ตกใจเลย <laughs>
โอ้ย
อ่ามีคน
กำลังจะโดนจับ
เออ อันนี้น่าจะเป็นพวกสุนัข สุนัขล่าเนื้อครับเนี่ย จับคน คนคนนี้น่าจะโดนกับดัก นายพรานอยู่แล้วก็ ถูกสุนัขไล่ อืม โอ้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  เรือมีการโคลงเคลงครับ เรือโคลงเคลง โอ้ นกอินทรี เหยี่ยวอ่ะน่ะ อีแร้ง โอ้ มีสองตัวเลย
ยีราฟ ยีราฟทำไมดูยีราฟเหรอลูก
โอ้ ฝั่งนั้นก็
ปิดตาอย่างเดียวเลยจ้ะคุณ
อ้าว เจ้าคนกลัวยีราฟเหรอครับ เนี่ยยีราฟคอยาว
นี่ยีราฟข้างบนนะลูกเนี่ย
ยีราฟคอยาว ยีราฟคอยาว
อะไรลูก มันไม่ตก ไม่ตกหรอกมันไม่ได้ตกใส่เราหรอกนะปิดตาไว้กลัว กลัวก็ปิดตาไว้ เอาตาปิดไว้ เอามือปิดตาสิกลัว
อันนี้เป็นหอ น่าจะเป็นแท้งน้ำนะครับเนี่ย โอ้ย แท้งน้ำจะหล่นมาแล้ว หล่นมาแล้ว หล่นมาแล้ว โอ้ย แท้งน้ำจะหล่นละ
มันไม่ตก นี่เรา เอ๊ะเดี๋ยวเราไปแล้วเดี๋ยวมันค่อยหยดใจ
อ๋อ ไม่เปียกครับ ไม่เปียกโอ้ย
นี่ไง
พ่นน้ำแล้ว พ่นน้ำแล้ว
อะไรชกุลมันไม่ได้ตกใส่ชกุลซะหน่อย เอาปิดตาเอามือปิดตาไว้ถ้ากลัว
โอ้โห ตอนนี้เหมือนกับล่องเรือผ่าน น่าจะเป็นถ้ำนะครับเนี่ย อ๋อ เห็นมีถ้ำด้วย
การจะเป็นตัวตัวนี่
เอามือปิดตาไว้กลัว กลัวเอามือปิดตาไว้นี่ คิงคองคิงคอง
อ่ากำลังจะเข้าถ้ำแล้ว
เว้ยคิงคองตึกเลย
อ๋อ มีคิงคอง โอ้ยโชกุนร้องอยู่เลยครับตอนนี้
เอามือปิดตาไว้ไงกลัว
เอาถ้ำมืดครับถ้ำมืดไม่เห็นแล้วเราจะออกถ้ำแล้ว
นึกว่าจะเปียกไปแล้ว
เราจะออกถ้ำแล้วเจอช้าง โอ้ช้างตัวใหญ่มาก โอ้โหฝูงช้างตัวใหญ่มาก
ฮะ
ช้างราชกุลคุณนะ
ช้างช้างช้าง
ช้างกำลังคุยเลย โอ้โห
มันก็เห็นเขาพ่นพิษใส่หนูอ่ะ
ร้องคำรามอยู่เลย ถัดจากช้างมาก็น่าจะเป็นอ่านกอินทรีหรือเปล่านะนกอินทรี
ใช่
นกอินทรีก็ตัวใหญ่มาก โอ้ ถัดจากนั้นมาเป็นอะไรเอ่ย ตอนนี้ทั้งโชกุนทั้งวาวาก็ปิดหูกันใหญ่เลยนะครับตอนนี้
มันน่ากลัว
น่ากลัวตรงไหนอ่ะ โอ
ตรงที่มัน้พ่นน้ำใส่วาวาไง
อันนี้ก็เป็นบ่อน้ำพุนะครับเนี่ยบ่อน้ำพุโอ้โหเป็นบ่อน้ำพุ
กวาง
แล้วก็มีฝูงกวาง
มันจะพ่นน้ำใส่วาวาไหม
ไม่พ่นใส่หรอก
มันพอตอนถึงแถวๆเนี้ยมันก็จะพ่นน้ำใส่วาวาพ่นยาพิษอะ
พ่นยาพิษตรงไหนไม่เห็นมีเลย
งั้นก็มีเดี๋ยวมันก็มี
โอ้โหเสียงเอฟเฟกต์สลาว
อันนี้เสียงนี้สกุลนี้ชอบนะปิดแน่นๆเลย
เสียงจิ้งหรีดมาร้องดังดังมากอะ
<laughs> สกุลเอามือปิดปิดตาด้วยนะ
ดังดังกว่าเสียงดังกว่าเสียงเราคุยกันอีกอะเสียงจิ้งหรีดร้อง
เอามือปิดตาด้วยนะสกุลเนี่ย
โอ้โหผ่านถ้ำเล็กๆอีกถ้ำหนึ่งนะครับเนี่ย ผ่านแล้วกำลังจะลอดผ่านถ้ำแล้วจะเจออะไรอีกเนาะเนี่ย โอ้
เออ
มีเสือมีมามาโผล่มา โผล่มาตอนเราผ่านแล้ว โอ้ยตรงนี้มีอะไรครับเนี่ย โอ้โห
นี่
ชมคนร้องอยู่แล้วครับตรงเนี้ย อันนี้เหมือนจะเป็น คนเดินป่า กำลังติดกับดักจระเข้อยู่นะครับเนี่ยโอ้ข้างล่างมีฝูงจระเข้เต็มเลย
พี่จะร้องไห้ทำไมอะลูก รับปิดไว้ให้
โอ้โห
ให้ทำไม
จระเข้หลายตัวเลย
ว่าจะรับเข้เหรอ
คนก็ติดอยู่ข้างบนนะครับเนี่ย จระเข้ก็ลอยอยู่ข้างล่างลงไปก็ไม่ได้ ร้องอย่างเดียวเลยโหร้องเสียงดังเลยครับ อ่ะไปดูสถานีต่อไป
นั่นไงตรงแถวๆนั้นตรงพ่นพิษ
หืม
ตรงใกล้ตรงใกล้
ไม่กลัวหรอก
โอ้ตรงนี้เป็นฝูง
อ๋อ
อ่า
ฝูงสัตว์
เต่าเต่า
น่าจะเป็นกวางมีเต่าตัวใหญ่ด้วย โอ้โห
นี่ไง
อันนี้ก็เต่าครับ เต่าตัวใหญ่มาก
ป๊าป๊าเห็น
โอ
ป๊าป๊าเห็นคนที่อยู่บนก้นเต่าไหม
้ เห็นสิเขานั่งอยู่บนหลังเต่าไม่ใช่ก้นเต่า
อ่า
อยู่รู้หลัง หลังไอ้ก้นเต่านั่นแหละ
อ๋อก้นเต่านั่นคือดมดมหลังเต่า
ว้าวดูสิมันเปลี่ยน
อ่ะ
อ้าวตรงนี้เจอมนุษย์
เราจะเป็นอะไร
ชนเผ่าอีกแล้วครับชนเผ่าอีกแล้ว
แล้วนี่ไงเอาบังไว้สิเอาบังหน้าไว้สิ
โอ้นี่ชนเผ่าอะไรครับเนี่ย โอ้ยโอ้ย
ลิง
พ่นน้ำใส่เราไหม ไม่ได้พ่นไม่ได้พ่นไม่ได้พ่น
วันนี้ไม่พ่น
เออวันนี้ชนเผ่าเขาพ่น เออ
ฉีดน้ำ
รอบที่แล้วกับรอบนี้ชนเผ่าทำไม่เหมือนกัน
อันนี้จะมีใครออกมาไหมอ่ะ เป็นที่เก็บ
อืมที่เก็บเรือตรงนี้เป็นที่เก็บเรือ
เรือ
โอ้โห
ที่เก็บเรือแล้วเรือหายไปไหนหมดแล้วอ่ะ
นี่ไงเรือก็อยู่
อ่าฝูงโน้นจะมีฝูงสิงโต
ใช่มีหมีด้วยหมีสีขาว
นี่ อ่าอันนี้ก็เป็นสิงโต น่าจะเป็น
เออสิงโตสี
ตัวเมียแล้วก็ลูกอีกสองตัวเสร็จแล้วก็นี่จะเป็น
โต
น่าจะเป็นเจ้าป่าตัวผู้ตัวใหญ่เลยครับ โอ้โหร้องใหญ่เลย
แล้ว นกนกมาอีกตัว
กระดึกกระดึก กระดึกกระดึกเอาจิตใจเลยกระดึกกระดึก
โอ้โอ้นกเจาะต้นไม้
ใช
ฉลามระวัง
นก่กำลังเจาะต้นไม้ โอ้ยตรงนี้จะเป็นปลาฉลามครับปลาฉลาม โชกุนก็กลัวปลาฉลามร้องใหญ่เลยครับตอนนี้
ไม่เห็นมีอะไรเลยลูก
อ่าวนมาแล้ววนมาแล้ววนมาแล้ว
แล้ว
ถึงแล้
รู้สึกเราจะมาถึงทางออก
ว มาถึงทางออกแล้ว
โอ้โอ้โอ้ ตรงนี้ก็จะเป็น
มาวันนี้กินข้าวที่นี่ได้ไหมอ่ะ
จะเป็นน้ำตก
เย้ว่าได้กินข้าวที่นี่แล้ว
อืมวาวามีความสุขมากครับได้มาเที่ยวซาฟารีเวิลด์
แต่ว่ากลัวล่องเรือนะกลัว
แล้วก็ได้นั่งเรือเที่ยวกิจกรรม
ถึงแล
ซาฟารีเวิลด์นี่มีกิจกรรมให้ทำเยอะมากนะครับ
้ว
อย่างเรามา
อ้า
ตอนนี้ก็คือกิจกรรมการล่องเรือ
วจะลงไหนอ่ะ
ลงเรือ เพื่อ เที่ยวชมอ่าเหมือนกับเป็น สวนสัตว์จำลองนะครับที่เขาทำเอาไว้
ขึ้นแล้วนะขึ้น
อ่าเอาละตอนนี้เรือเราก็กำลังขึ้นไปเทียบท่าแล้ว
ด้านนี้เลยครับ
ด้านนี้ครับ
อ่า
อ่ะเจ๊ด้วยนะเจ๊
พี่ขึ้นมาก่อนพี่ขึ้นมาก่อนอ่า
อ่าครับ
ค่อยๆก้าว
อึ๊บอึ๊บ
ครับผมขอบคุณครับ
มีรถเข็นข้ามสะพานเลี้ยวซ้ายครับทางขึ้นต่อครับ
ครับผมอ่าเรา กำลังเดินทางออกจากจุดล่องเรือแล้วนะครับ กำลังเดินทางออกไปแล้ว อืม ทางก็จะเป็นสะพานนะครับ ชันนิดนึง แต่เด็กก็ขึ้นได้สบาย อาจจะครึ้มๆหน่อยนะครับผม อืม อ้าว โชกุนเริ่มไม่ไหวละ
ป้า
คนเริ่มไม่ไหวแล้ว เริ่มให้อุ้มแล้ว
นก ลอย ป๊าป๊าลอยเท้านก
อ่า มีรอยเท้านกด้วย อ่า ป่าเดินทางกลับได้แล้วเจ๊เจ๊
วัวอยากกินข้าวที่นี่
ยังไม่ถึงเวลาเที่ยงเลย ถามหม่าม้าที่หิวหรือยัง
มาม่าหิวหรือยัง
ตอนนี้ก็ราวๆสิบเอ็ดโมงนิดๆครับผม ที่เรามาเที่ยวกัน อย่างการล่องเรือตัวนี้ก็ เปิดตั้งแต่สิบโมงเป็นต้นไปนะผม สิบโมงเช้า มาช่วงเช้าก็ ก็จะดีหน่อยนะ อากาศไม่ร้อน แสงก็เริ่มเข้าละ ก็สามารถมาเที่ยวกันได้ครับ นี่นะครับ จุดจำหน่ายบัตร ผู้ใหญ่ก็สองร้อยเจ็ดสิบ เด็กก็ร้อย ผู้ใหญ่สองร้อยสามสิบ เด็กร้อยเจ็ดสิบครับ